เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่โดนฉกรูปไปใช้ในทางมิชอบโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะนักแสดงสาวปราง-กัญญ์ณรัณที่ถูกมือมืดนำรูปตนเองไปโฆษณาบนใบปลิวที่ส่อไปในทางเชิญชวนให้ใช้บริการทางเพศที่ประเทศเกาหลีใต้ทำให้หลายคนเข้าใจผิดว่าเธอมีอาชีพดังกล่าวเพราะในขณะนั้นละครที่เธอร่วมแสดงก็มีการเข้าฉายที่เกาหลีใต้ด้วยค่ะ
คนไทยก็น่ารักมากค่ะแบบมีหลายคนติดต่อเข้ามาว่าเอาอย่างนี้ไหมคะหนูอยู่เกาหลีเดี๋ยวหนูไปแจ้งความให้แล้วก็บางคนก็บอกว่าเอ้ยหนูมีแฟนอยู่ที่เกาหลีค่ะเขาน่าจะแบบสื่อสารภาษาเกาหลีกับทางตำรวจได้เขาก็ช่วยไปแจ้งความให้ แล้วที่มันน่าตกใจกว่าคือมันสามารถคนไทยสามารถเข้าถึงมันได้ง่ายๆโอ้ค่อนข้างเครียดนะคะเพราะเหมือนตอนนั้นน่ะเป็นช่วงที่ คือถ้าพอมันไปแล้วมันมีคนเจอมันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวสองสามครั้งมีคนไปเจอใบปลิวนะแล้วสุดท้ายแล้วก็ ที่ร้านเขาก็รับทราบแล้วก็เลิกใช้รูป น้อยทางสถานบันเทิงที่นู้นเขาก็รู้ว่าไม่ควรทำแบบนี้กับเรา แบบเรารับรู้นะเรา เรา take action something นะไม่ใช่ว่าจะทำแบบนี้กับเราแล้วก็กับคนไม่อยากให้มีเคสต่อต่อไป ผลกระทบคงเป็น มันเป็นรูปที่เราถูกเอาไปใช้เราไม่รู้ว่ามีใครเข้าใจเราผิดหรือเปล่าหนึ่งใช่ไหมคะแต่อย่างน้อยเราเรารีบที่จะประกาศออกมาผ่าน Instagram ของเราเองแล้วก็มีพี่ๆนักข่าวช่วยเขียนข่าวให้อย่างน้อยคนก็ไม่เข้าใจผิดแต่ถ้าหนูไม่ได้ take action ในวันนั้นมันก็อาจจะมีผลกระทบมากกว่าตรงที่แบบ คนอาจจะเข้าใจผิดจริงๆก็ได้ว่าหนูอาจจะแบบไปทำงานอะไรแบบนั้นจริงๆแบบแอบๆซ่อนๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกการกระทำทุกการโพสต์หรือทุกการนำรูปเอารูปของคนอื่นใดๆไปใช้เนี่ยค่ะมันมีผลทางกฎหมายทางนั้นเราก็อยากจะฝากว่าแบบอะไรที่ไม่ใช่เรื่องจริงอะไรที่ทำแล้วมันไม่ถูกต้องตามหลักการตามกระบวนการทางกฎหมายก็อย่าทำเลยดีกว่าค่ะเพราะว่ามันสร้างความเดือดร้อนสร้างผลเสียทางบางทีไปถึงทางจิตใจของตัวคนที่โดนด้วย คิดก่อนทำทำอะไรก็ทำให้มันถูกต้องตามหลักตามกฎหมายค่ะ
คุกมีจริงนะคะ
พี่แย่มากอ่ะ คุณกำลังทำบาปหนัก
อันนี้จะสามารถฟ้องได้
มันปลอมกันง่าย
ชัวร์
ก่อน
แฉ